สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของภาพรวมนะครับของดวงของคุณจะเป็นเช่นไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราไปดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับนับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่8ถ้วย อัศวินถือเหรียญ9เหรียญ10ดาบ The Temperance วงล้อแห่งโชคลาภ ไพ่ Judgment เด็กถือเหรียญ Seven of Swords เป็นไพ่ Three of Wands อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ King ถือดาบไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูพลังงานของตัวคุณกันบ้างนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่นะครับตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะครับ Knight of Pentacles แปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีการเสาะแสวงหาการหาสิ่งต่างๆนะครับกับในเรื่องของความมั่นคงของตัวคุณมากขึ้นนะครับมันอาจจะดูเล็กๆเรื่อยๆนะครับแต่มันอาจจะยัง ไม่ได้แบบหวือหวาแต่คุณนะครับอาจจะแบบเหมือนแสวงหาผลประโยชน์นะครับการเงินสิ่งต่างๆหรือการเดินทางค่อนข้างดีเช่นกันอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวประจำตัวของคุณได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งการเดินทางนะครับหรือการติดต่อการสื่อสารด้วยเช่นกันก็อาจจะมีการติดต่อการสื่อสารสิ่งต่างๆกับตัวคุณค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการเดินทางค่อนข้างเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้การหาราบหาผลนะครับที่ดีอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอิทธิพลของดาวการเงินของคุณกำลังจะโคจรมาทับกับลัคนาก็จะทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงนะครับการเสาะแสวงหาการหาสิ่งดีๆกับในเรื่องของ การเงินเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอัศวินถือเหรียญคือการมองการไกลหรือว่าการมีแผนการมีโรดแมพนะครับกับการหาเงินอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นนะครับการวางแผนในการที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินมากขึ้นนั่นเองนะครับหรือบางคนอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการเงินเพราะว่าการเงินนั้นอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะมี phishing มี scammer หรือว่ามีคนที่อาจจะมาหวังผลอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวคุณอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับหรือบางคนอาจจะมายืมเงินแต่ตามจริงแล้วอาจจะไม่คืนก็ได้ถูกไหมอันนี้เราไม่รู้นะครับไอ้เราก็ รับความเสี่ยงเอาเองนะครับเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่7ดาบ7ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะเข้ามานะครับแล้วอาจจะหวังบางสิ่งบางอย่างกับตัวคุณโดยที่เราอาจจะไม่รู้นะว่าเขามาเพราะอะไรอันนี้เราไม่ทราบเนาะดังนั้นก็อยากจะบอกว่าชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนก็อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินหรือการเซ็นการกู้การค้ำประกันให้คนอื่นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับ อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับกับราหูจะมากุมกันอยู่ในลัคนามีนเนี่ยอาจจะทำให้เกิด ปัญหาในเรื่องของความเสียเปรียบนะครับหรือว่าการ แล้วก็มีดาวพุธด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้อันนี้ยังคงต้องระมัดระวังในช่วงเดือนพฤษภาอีกนิดหนึ่งนะครับเนาะช่วงประมาณปลายๆจะค่อยๆคลี่คลายเนาะตอนนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ในช่วงนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เราไปกันต่อนะครับการเงินยังถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะการเงินของคุณขึ้นเป็นไพ่ Nine of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles แปลว่าการเงินของคุณยังมีโอกาสมีสภาพคล่องการเงินที่ดีนะครับการเงินยังได้แบบเป็นกอบเป็นกำ9เหรียญเนี่ยคือหรูหราไฮโซนะครับใช้เงินแบบโอมีเงินกินเงินใช้เงินเหลืออยู่นะครับไม่ได้แบบขาดแคลนแล้วก็มีในเรื่องของการมีโชคมีลาภดีด้วยจาก Wheel of Fortune นะครับแต่อยากจะบอกนิดนึงสำหรับชาวมีนนะครับว่าการที่เรามีเงินที่เป็นสภาพคล่องที่ดีมีการเงินที่หมุนได้ดีเนี่ยมันถือว่าดีมากแต่เราอย่าลืมเก็บเงินไว้ด้วยนะครับเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญคือการเก็บเล็กผสมน้อยนะครับเก็บบ้างก็ดีเนาะเพราะว่าการที่เรามีเงินอยู่ตอนนี้มันอาจจะเป็นโชคดีสำหรับตัวคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่การเงินของคุณน่ะมันไม่สัมพันธ์นะครับมันก็อาจจะทำให้การเงินของคุณนั้นติดติดขัดขัดในช่วงขณะหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการเงินของคุณนั้นมันมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีก็เก็บหอมรอมริบหรือว่าเอาเงินไปต่อยอดเงินอีกทีหนึ่งมันก็อาจจะทำให้การเงินนั้นมีการงอกเงยนะครับเพราะว่าวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าเราต้องต่อผลประโยชน์ในเรื่องการเงินถึงจะประสบความสำเร็จดีแต่ณเหตุผลนี้ฟังแล้วใจเย็นก่อนนะครับบางคนรีบไปลงทุนนะแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะการลงทุนอ่ะมันมีหลายรูปแบบมากๆเลยในสมัยนี้นะครับแต่อยากจะให้บอกว่าการลงทุนเนี่ยเราต้องใช้สติกับการลงทุนด้วยถามว่าทำไมเราต้องใช้สติเพราะว่าการลงทุนต้องควบคู่ไปกับความรู้การที่เราลงทุนโดยการหวังเอาน้ำบ่อหน้าโดยที่เราแบบ ไม่มีการบริหารการจัดการหรือ money management ลงมากเกินไปมันขาดแคลนมันหมุนกลับมาไม่ทันมันก็อาจจะทำให้เราติดกับดักในเรื่องการเงินเหมือนเดิมเห็นไหมครับดังนั้นทุกอย่างเราต้องวางสเต็ปนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินทุนกี่เปอร์เซ็นต์ของการที่เราลงทุนแล้วเราเพื่อที่จะตอบรับได้ผลตอบรับตอบแทนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์เราต้องวัดเราต้องดูความเสี่ยงของเราด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ มีกำไรนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนกับอยากจะลงก็ลงอยากจะซื้อก็ซื้อนะครับบางคนแบบ all in เทหมดหน้าตักอันเนี้ยไม่ควรเด็ดขาดนะครับแล้วไปลงทุนกับใครที่ไม่รู้เนี่ย Seven of Swords เนี่ยจะมีคนมา เขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนมาหวังผลประโยชน์กับคุณเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะเอาผลประโยชน์มาล่อคุณเช่นบางทีเขาอาจจะว่าลงทุนกันไหมเนี่ยกองทุนทองคำแบบนั้นแบบนี้ได้ผลตอบแทน 10% 20% บนโลกใบนี้ยากมากเลยนะครับที่จะมีผลตอบแทนได้ 10-20% จริงๆอ่ะมันก็มีนะอย่างบางคนแบบคริปโตเคอเรนซีเนี่ยบางทีมี 100% ก็มี 1,000% ก็มีแต่ คุณต้องดูด้วยว่าตัวคุณน่ะซื้อในช่วงไหนคุณต้องซื้อตั้งแต่นู้นนะครับ ตั้งแต่ตอนที่มันยังแบบราคาไม่ถึงล้านนะครับตอนนี้พุ่งไป2ล้านแล้วอย่างเงี้ยคุณมาซื้อตอน2ล้านอย่างเงี้ยแล้วหวังจะได้กำไรโอ้โหติดดอยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเนาะอันนี้ไม่ได้มาชักชวนในการลงทุนแต่แค่อยากจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะครับบางคนอาจจะเอาผลประโยชน์มาล่อคุณและให้คุณไปลงทุนจริงๆแล้วอ่ะหลายคนเนี่ยมาปรึกษาผมให้คนอื่นยืมเงินเอ่ยเซ็นกู้เซ็นค้ำเอ่ยนะครับหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าไงนะหลอกลงทุนเอ่ยสุดท้ายไม่ได้เงินคืนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังสำหรับชาวมีนคุณลงทุนได้แต่คุณต้องหาความรู้นะครับ แล้วต้องดูด้วยว่าลงทุนกับ คนที่เขามีกำลังเช่นสถาบันการเงินนะครับเช่นลงทุนในหุ้นกองทุนแบบนี้อันนี้ดีนะครับมันเป็น หรือถ้าเกิดเราอยากแบบเขาเรียกว่าไง safe safe หน่อยก็พวก RMF ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นพวกประกันชีวิตอย่างเงี้ยก็ดีเพราะว่าพวกนี้มี insurance นะครับมันได้ผลประโยชน์แบบทางอ้อมถึงแม้ผลตอบแทนอาจจะไม่หวือหวาแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่านะครับเหมือนเงินเกษียณเงินอะไรอย่างเงี้ย RMF LF อย่างเงี้ยมันก็หรือว่า SS เงี้ยครับก็ไปลดหย่อนภาษีได้แบบนี้เป็นต้นเราควรทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บางคนไปเล่นไปทำแชร์นะครับหรือว่าไปลงทุนในอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ยคือเราก็ไม่ทราบนะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าคนเจ็บมาแบบนี้เยอะแล้วนะครับก็อย่าทำเนาะ เขาเรียกว่าอย่าหาทำ <laughs> ประมาณนี้เนาะเราก็เอาแต่อันที่มันเป็นแบบผลประโยชน์ที่เราน่าจะได้แบบดีๆแล้วก็เต็มเต็ม benefit แบบตรงๆถึงแม้มันจะไม่หวือหวามากแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็น่าจะทำให้เรา save ในเรื่องของต้นทุนได้นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เราไปต่อกันนะครับการเงินยังถือว่าอู้ฟู่มากๆเลยนะครับแล้วก็เก็บหอมรอมริบด้วยนะครับก็น่าจะดีเนาะเมื่อกี้เป็นไอเดียให้ฟังสำหรับการลงทุนทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับคุณเองอาจจะมีการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการงานแต่ว่าการงานอาจจะมีในเรื่องของการรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนิดนึงสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับมีเกณฑ์ของการติดต่อการสื่อสารค่อนข้างเยอะนะทั้งออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆแล้วก็ Three of One เนี่ยมีการขยับขยายมีการเพิ่มเติมในเรื่องของ การค้า การลงทุนต่างๆอะไรแบบนี้ก็ถือว่าพอที่จะขยับขยายได้บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งหวังผลในระยะสั้นให้เราดูไปก่อนนะครับแต่ยังไงก็ยังพอที่จะทำได้แต่คงต้องมองการไกลต้องดูสายป่านด้วยนะครับว่าเรามีสายป่านมากหรือน้อยแค่ไหนอย่างไรเราก็ต้องดูประเมินด้วยนะครับเพราะไม่ใช่ว่าการลงทุนอย่างแรกอ่ะคุณต้องติดลบตั้งแต่แรกประมาณสักคือเขาบอกว่า คือผมไปฟังโค้ชมันนี่เขาบอกว่าการลงทุนน่ะถ้าคุณรับความเสี่ยง4ปีไม่ได้ในการขาดทุนคุณอย่าลงในธุรกิจเด็ดขาดนะครับนะเพราะเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าภายใน4ปีนี้คุณต้องยอมรับ การขาดทุนให้ได้ก่อนนะครับคุณถึงจะมีกำไรได้ในหลังจากปีที่4เป็นต้นไปและธุรกิจของคุณจะยั่งยืนนะครับถ้าผ่าน4ปีไปแล้วแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ผ่านนะคุณอย่าพึ่งนะครับในการลงทุนบอกแล้วว่าสายป่านทุกอย่างมันมีความสำคัญมากๆเลยแล้วโลกทุกวันนี้การแข่งขันมันสูงมากนะครับคุณต้องมีกลยุทธ์นะไพ่ใบนี้คือ Seven of Swords เกิดขึ้นคุณต้องมีกลยุทธ์ในการค้าการลงทุนด้วยไม่ใช่ว่าอยากจะทำก็ทำอยากจะซื้อก็ซื้อถ้าเกิดคุณจะทำแบบนั้นน่ะคุณก็ต้องลงทุนแบบเล็กๆน้อยๆไปก่อนเพื่อจับจังหวะหรือดูโอกาสไปก่อนถ้ามันเติบโตมันพัฒนาค่อยๆเพิ่มทุนเข้าไปแบบนี้น่าจะลดความเสี่ยงได้ดีเพราะว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจนะครับเริ่มเข้าประเทศไทยเริ่มเข้าสู่เงินฝืดแล้วนะครับไม่ใช่เงินเฟ้อแล้วนะฝืดเงินฝืดคืออะไรเงินฝืดคือคนขายมากกว่าคนจับจ่ายเอาง่ายๆจริงๆอาจจะไม่ได้ถูก 100% แต่ว่าหนึ่งในนั้นคือคนขายของมากกว่าคนซื้อนะครับแล้วทุนจีนก็หลั่งไหลเข้ามานะครับในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยก็รับมาเยอะเลยของถูกมากนะครับตีต้นทุนของคนไทยเนี่ยทำให้คนไทยอาจจะแบบได้ต้นทุนเฉลี่ยที่แพงกว่านะครับสู้ราคาไม่ไหวนะมันก็อาจจะเป็นไปได้ตอนนี้ใครที่ฟังข่าวในเรื่องของ เขาเรียกว่าในการลงทุนจะรู้แบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้จับจังหวะดีๆนะครับนะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับเราอาจจะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นมีการ transform ด้วยนะครับไปในทิศทางที่ดีนะครับแบบนี้เป็นต้นมีไพ่ใบนี้คือ The Temperance คือเราต้องรู้จักปรับกลยุทธ์ปรับในเรื่องของวิธีการนะครับแล้วก็คุณเองอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้นแต่คุณต้องศึกษาต้องเข้าใจต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มันมากกว่านี้แล้วเราจะไปในทิศทางที่ดีการงานของคุณมีโอกาสที่จะมีการปลดล็อกนะครับ หรือสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนเนี่ยนะครับเท่าที่ดูนะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยการที่ไพ่ The Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วน Eight of Cups กับไพ่10ดาบมาแปลว่าคุณอาจจะอยาก move on ไปทำงานอื่นบางคนอาจจะทำงานประจำมานานจนมีความรู้สึกว่า อยากจะไปลงทุนอยากไปค้าขายอยากไปทำอะไรที่มันเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณรู้ไหมครับว่าการทำงานประจำช่วงเนี้ยจะดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันดำดิ่งลงไปนะครับมันยังไม่ได้แบบเป็นเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นถ้าตามดูดวงของดวงประเทศไทยนะครับหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นแต่ช่วงเนี้ยมันยังเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อมันอาจจะยังแบบยากอยู่บ้างคุณต้องมีกลยุทธ์คุณต้องมีสายป่านที่มากพอที่จะต้องทำการลงทุนหรือว่าการวางระบบระเบียบในการวาง money management ต่างๆนะครับเนาะถึงจะไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าถามว่าเราจะได้ไหมผลแหละเราจะลงทุนได้ไหมในเมื่อเรามีแผนลงทุนไว้แล้วบางคนอาจจะแบบหัวเสียเลยแบบเฮ้ยคุณบูมาเตือนแบบนี้มันจะแย่ไหมเนี่ยถ้าเกิดฉันลงทุนแล้วหรือฉันแบบนั้นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยคือวิธีการก็คือคุณก็ต้องพยายามบริหารจัดการนะครับให้มากกว่านี้แต่ว่าคุณยังมีโอกาสมีโชคมีลาภอยู่ Wheel of Fortune นะครับแต่อย่าเสี่ยงจนเกินไปสมมติว่าคุณได้กำไรในช่วงนี้ใช่ไหมครับคุณอาจจะสมมติว่าคุณอาจจะเคยสต็อกของสัก100ชิ้นสมมตินะครับสมมติคุณเปิดร้านค้าคุณสต็อกของ100ชิ้น คุณขายดีจนหมดเกลี้ยงเลยแล้วคุณอยากจะสต็อกอีกนะครับคุณจะสต็อก100ชิ้นอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับคุณควรจะต้องลดลงเหลือ5ชิ้นหรือสัก6ชิ้นแบบเนี้ยลดลงประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับขายหมดค่อยสั่งใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าอะไรครับคุณอาจจะมีโชคดีในช่วงแรกแต่ช่วงหลังไปเราไม่รู้นะครับว่ามันจะยังดีแบบนี้ไหมเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ได้แบบดีเหมือนสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามบริหารความเสี่ยงสักนิดนึงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการเติบโตการพัฒนาการเงินยังถือว่าโอเคมากการงานก็มีการเติบโตพัฒนาดีด้วยเช่นกันนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวามากมายแต่สุดท้ายก็ยังมี การงานที่เติบโตและพัฒนาดีค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ